37
สวัสดีคุณแซมพอดี
อืม สวัสดีคุณไตรภูมิรู้ทันคน
แหมวันนี้ แหมใส่หมวกโคตรเฉียวเลยนะเนี่ย <laughs> โคตรวัยรุ่นเลยเนี่ยแซมพอดีเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เออ
ของผมนี่มันหมวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจะเป็นหมวกเชฟ
เออ
หรือหมวกไอ้กะลาสี
เออ
<laughs> กะลาสีที่อยู่ไอ้เนี่ยอยู่ตามเรือสินค้าตามอะไรพวกเนี่ยใช่ไหม
เออ
เออ ในเมื่อมันมาอย่างนี้ก็เพราะเราเนี่ย แหมวันนี้ผมเอาไอ้ก็เรียกว่าภาพหลังพวกเนี้ย จริงๆนะเอาเป็นหน้าปกไม่ได้นะแต่ภาพหลังเนี่ย YouTube มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นภาพหน้าปกเอาใส่ปกเอาไว้แล้วมันบอกอู้ มีคาสิโนมีเกมมีอะไรเนี่ยถือว่ามัน
ไม่ได้
ขัดกับระเบียบโอ้ยบ้าเอ้ยมึงบ้าจริงๆไอ้พวกหาล่าพวกนี้เพราะจริงๆแม่งไม่แสดงว่ามันก็กำลังหายเนี่ยจุดยุทธศาสตร์จุดการศึกษาจุดอะไรทั้งหลายแหล่ตรงเนี้ย
ไอ้ เออ
เชื่อไหมล่ะ
ไอ้พวกเกลียดตัวกินไข่ทั้งนั้น
โอ้ไอเนี่ยละมึงแหละไอตัว เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงแหม แต่นี่วันนี้วันหวยออกนะเนี่ยไอเราก็พูดมาเยอะเลยนะว่าไอเรื่องของการจัดอันดับเขาเรียกรสชาติ
ใช่ใช่
นะรสชาติของอาหารที่ว่าแหมจีนได้อันดับที่11นะ
อืม เออเออ
อเมริกา อันดับที่8
อันดับแปดอ่า
คนไทยอันดับที่30โอ้โหพอมันมาไปจีนอันดับที่11แล้วจีนเพิ่งจะไหว้เจ้าไป นะตรุษจีนนะตรุษจีน
เออพูดถึงจีนบ่อยๆนะ
ตรุษจีนเขาศรัทธาเรื่องของเลข4ข้างบน3ตัวท้ายมันออกอะไรมา411แหมมันตรงเป๊ะเลย <laughs> มันตรงประเด็นเป๊ะเลยเนี่ย เนี่ยใช่ไหมแล้วประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่อะไรโดนกลืนกิน โดนจีนนะกลืนกินมานานแล้ว แหมมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าทุกคนมาบอกว่า จีนไม่ได้คลืบคลานเข้ามาในสารระบบเขาเรียก โครงสร้างของการซื้อการขายแทบจะเปลี่ยนโครงสร้าง อะไรการจับจ่ายใช้สอยอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเหลืออยู่อย่างเดียวตอนนี้ก็เอาแรงงานจีนเข้ามาให้เต็มพิกัดแค่นั้นเอง นะ แหมผมจำไอ้สิ่งตรงนี้ได้นะที่คุณแซมคุยกับผม
อืม
ในด้นกรคำว่าไทยต้องเป็นไทยเนี่ยแต่เพราะไทยเนี่ยมันคือ อิสระเสรีแต่ทำไมเนี่ยมันประเทศเราอ่ะ ผู้นำประเทศฝ่ายบริหารประเทศแล้วก็โดยเฉพาะข้าราชการมันไม่เคย
อืม
ก็เรียกว่าไม่เคยท่องจำเลยว่าไทยเนี่ยมันคือ คนที่ต้องเป็น เสรีไม่ใช่เป็นทาสใครอ้าวคุณแซมท่องไทยมาเลย <laughs> ไทยตรงนี้สำคัญเลยอ้าวท่องเลย
อ่า ไทยตัวเนี้ยไม่มียอยักษ์หรอกอืม
ไทยไม่มียอยักษ์เอาเลย
ไทยเนี่ย ไทย หรือความเป็นไทย แปลว่าเป็นใหญ่ คือไม่ขึ้นแก่ใครและเมืองไหน เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเกรงกลัวใคร อีกอย่างไทยคือคนทั่วไปทั้งหญิงชาย ไทยเป็นชื่อของคนไทยทั่วไปทั้งหมด คนไทยเดี๋ยวนี้ จดคนไทยต้นเชื้อสาย ทั้งคนไทยจะเกิดข้างหน้าอีกมากมาย ทั้งพี่น้องไทยหลายสายอยู่ในเอเชีย คนไทยแต่ก่อนรุ่นเก่าเป็นเผ่าใหญ่ แตกแยกไปหลายสายเมื่อความเป็นไทยเสีย กระจัดกระจายอยู่ในทวีปเอเชีย กระปกกระเปี้ยชอกช้ำระกำใจ คนไทยเราเจ้าของเมืองไทยเดี๋ยวนี้ สายเดียวที่มามีความเป็นไทยหน้าใส มีบ้านเมืองของตัวเองคือเมืองไทย ซึ่งไม่ขึ้นแก่ใคร สมชื่อไทยจริงๆ
แหม ไอ้กรนี้นี่มันสุดยอดนะ กรเนี้ยสุดยอด
มันสุดยอดจริง
เพราะรู้สึกคนแต่งกรนี้ก็เคยเป็นราชบัณฑิตนะเคยเป็นราชบัณฑิตนะ
ๆใช่ใช่ ใช้นามปากกาว่าคนไทยคนหนึ่งนะ
ก็นี่แหละก็คือถือว่าสุดยอด แต่บอกว่าเมืองไทยเสรีไม่เคยเป็นทาสใคร แต่ตอนนี้ไอ้ที่ว่าไม่เป็นทาสใครเนี่ยตอนนี้จากเหมืองเนี่ย
ใช่
กำลังกลายเป็นเหมืองนะ เป็นเหมืองนี่ก็คือการที่บ้านเราเนี่ย มันถูกเขาเรียก ทั้งขุดทั้งเจาะทั้งอะไรสารพัดคำว่าเหมืองนี่มันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเหมืองเนี่ยมันคุกฝุ่นคุกดินคุกตรงคุกทุกสิ่งอย่าง มันก็เลยถูกเจาะถูกชัยไอ้คำว่าเหมืองนี่มันไม่มีอะไรที่วันนั้นโดยเฉพาะคนงานเหมืองใช่ไหมจะเป็นเหมืองแร่เหมืองทองเหมืองสารพัดเหมืองดีบุกเหมืองตะกั่วเหมืองอะไรพวกเนี้ย มันก็กลายเป็นปฏิกิริยาที่ว่าเมืองไทยเนี่ยมันเลยกลายเป็นเมืองที่ขาดอิสระและเสรีภาพ อย่างชัดเจนที่สุด เพราะว่า คนไทยเนี่ย ชอบบูชาก็เรียกบูชา คนมีเงินนะ ในเมื่อคนมีเงินจริงๆนะคนจีนสมัยก่อนก็ไม่ใช่คนมีเงินนะ คนจีนสมัยก่อนก็ไม่มีเงิน ก็เป็นคนยากคนจนเหมือนกับเราอะแต่คนจีนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกมุมานะบุก เขาเรียกบากบั่นขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายเป็น ก็เรียกว่าเป็นเฒ่าแก่ แล้วกลายเป็นเจ้าของกิจการทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะจีนเนี่ยมาออกลูกออกหลานเพาะพันธุ์มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเยอะแยะ จนพูดง่ายๆว่าจีนเนี่ย ขยับฐานะ แทบจะกลายเป็นว่าฐานะของ เศรษฐีและมหาเศรษฐี เป็นชนชั้นกลางแล้วก็เป็นชนชั้นก็เรียกกันเทียบเท่ากับชนชั้นสูงละ นะเพราะว่า สิ่งพวกนี้ ทำให้จีนเนี่ยก็เรียกว่า แต่จีนในไทยก็ถือว่าก็ยังโอเคอยู่ก็ยังไม่ลืมตัว ไม่ยอมที่จะเขาเรียกว่าไม่ยอมศิโรราบใช่ไหมแต่พอที่สุดพอมาเจอเขาเรียกแผนจีน แผ่นดินใหญ่เข้าก็เลยกลายเป็นทุกอย่าง ก็เรียกอยู่ภายใต้กฎกติกาของ เกม ไอ้นี่แหละถึงได้ว่าจัวเอาไอ้ภาพ เบื้องหลังของผมเนี่ยกลายเป็นเกมการพนัน หรือบ่อนจริงๆเนี่ย คำว่าบ่อนนี่ก็แน่นอนนะบ่อนเนี่ยมันคืออะไรมันคือตัวทำลายนะ บ่อนนี่คือตัวทำลายนะ แล้วไอ้บ่อนเนี่ยมันทำลายโครงสร้างของ อะไรหรือเปล่าวัฒนธรรม และเศรษฐกิจและโครงสร้างการซื้อการขายและปากท้องของคนไทยโดยตรงเลยแม้ขึ้นชื่อว่าบ่อนเนี่ย บอกได้เลยว่าณปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเนี่ย ถูกทำลาย บ่อนนี่คือทำลายนะ ผมบอกได้เลยบ่อนเนี่ยไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่คาสิโน แต่เอาภาพนี้มาเปรียบเปรยว่าไอ้บ่อนตรงเนี้ย ประเทศไทยนะกำลังถูกบ่อนและถูกทำลายโครงสร้างทุกรูปแบบ ใช่ไหม ทุกรูปแบบทั้งการศึกษาเอ่ยทั้งอะไรเนี่ยคือถูกครอบงำ พอถูกครอบงำเนี่ยแผนก็เรียกแผนตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยเป็นแผนที่ ก็เรียกรับมาจากไอ้เนี่ยก็เรียกอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้งแต่ปี 2518ละ นะตั้งแต่ท่านหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยไปจับมือกับเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย และมาณปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันก็มีคุณประยุทธ์แต่จริงๆนะเขา ไม่ได้มองว่าประยุทธ์มีฝีมือ เขามองคนที่มีฝีมือ ที่ว่าสามารถที่จะ สร้างเขาเรียกสร้างแผนสร้างกฎกติกาเพื่อที่จะ เขาเรียก ให้เกิดเขาเรียกบ่อน อันนี้บ่อนนี่คือทำลายนะไม่ใช่บ่อนที่เป็นนะเรียกว่าการพนันนะ บ่อนคือการทำลายยังไงให้ สังคมไทยเนี่ยปกเปี้ยเสีย เรี่ยวแรงและเสียแข้งเสียขาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยชัดไหมคุณแซมชัดนะไอ้นี่คือบ่อนนะ เพราะเขาเข้ามาบ่อนจริงๆ เพราะณปัจจุบันเนี่ย คนไทยเนี่ย ถูกบ่อนทำลาย จนกลายเป็นว่า เรียบร้อยไปแล้ว แล้วสามารถพูดได้เต็มที่ว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้ว นี่คือจีนแดง ใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่า จีนเนี่ยพยายามที่จะเขาเรียกเลื้อยแล้วก็คลานมาจน พูดง่ายๆว่า อีก2 ปี อีก2 ปีเนี่ยจีนเต็มแผ่นดินหมดแต่มาในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ แน่นอนว่าคนไทยเนี่ย โอกาสที่จะ ก็เรียกว่าลืมตาอ้าปากได้แล้วบอกว่าไทยที่จะเสรีได้ แล้วเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ได้เนี่ยบอกได้เลยมันจะเป็นแต่เมืองที่ขมุกขมัว นะเป็นเมืองที่ขมุกขมัวแล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลทั้งนั้นนะเพราะเขาต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นอะไรรู้ป่ะ แหล่งความเสื่อมโทรมอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเป็นแหล่งก็เรียกแหล่งของการผลิต แหล่งการส่งออกแหล่งทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเขามีแผนไปแล้วไง เขามีแผนไปแล้ว แผนตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าประเทศไทยเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์แล้วพอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไอ้ทั้ง port ใช่ไหมทั้ง seaport ทั้ง airport นะทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมบริบูรณ์แล้วไอ้การรองรับในระบบของโครงสร้างที่มันเป็นก็เรียกอุตสาหกรรม ก็มีก็เรียกโครงสร้างของ นิคมอุตสาหกรรมรองรับอยู่แล้ว ผมบอกได้เลยไอ้การเคลื่อนที่ทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ก็เรียกญี่ปุ่นก็เรียกหักเหที่ออกไปลงทุนใน ประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นอินโดนีเซียหรือเวียดนามเนี่ย แน่นอนเขาก็จะไปแบบ bye bye ละไม่มีโอกาสได้มาละ เพราะว่าเขาก็อ่านโครงสร้างตรงนี้ออก ใช่ไหม เพราะว่าบ้านเราเนี่ย คือแน่นอนว่าอีก2 ปี นะ อีก2 ปี ถ้าทุกอย่างมันไปตามเป้าหมายนะ
อืม
ตามเป้าหมายก็แน่นอนว่าแรงงานจีนเนี่ยเข้ามาแล้วถามว่าแรงงานไทยจะไปอยู่ที่ไหน แรงงานไทยจะไปอยู่ที่ไหนเพราะแรงงานจีนเข้ามาแบบไอ้นี่แหละแบบว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมาใช้ work permit นะไม่ต้องมาขอวีซ่า สามารถมาทำงานได้เลยเพราะอะไรเพราะอุตสาหกรรมในทุนเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่นั้นมันก็เป็นจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งนั้นนะเพราะเขาขับเคลื่อนที่มาอยู่แล้วไง ไอ้ข่าวสารบ้านเมืองที่มาทำให้เกิดสับสนอลหม่านเรื่องของไอ้ตู้ห่าวเรื่องของ แม้กระทั่งเรื่องณปัจจุบันที่กำลังเป็นเรื่องไอ้ฮอตฮิตอ่ะ ที่ มีไอ้ตำรวจใช่ไหมตำรวจไปรีดไถนักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน ก็คือทำให้เขาเรียกว่าการหักเหความสนใจ แล้วยิ่งมาช่วงจังหวะการเลือกตั้ง พรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองก็ไปเล่นเล่นอะไรรู้ป่ะไปเล่นเกมตรงนี้เหมือนกัน แต่ผมไปเปิดดูแม้กระทั่งสุดารัตน์ก็ยังไปเล่นเกมนี้กับเขาเลยก็เรียกว่าต่อไปเนี่ยต้องจะจัดไอ้เรื่องการที่จะมา เก็บเบี้ยบ้ายรายทาง จะมาทำให้การท่องเที่ยวเสียได้ยังไงใช่ไหมซึ่งพอผมไปดูอ้าวสุดารัตน์ก็ยังมาเล่นกับเขาแบบนี้ใช่ไหมแล้วพูดง่ายๆว่า ทุกพรรคการเมืองเริ่มมีบทบาทในกรณีก็ไปเล่นตามเกมแต่ถามว่าเล่นตามเกมอะไรเพราะว่าสื่อนี่อยู่ในมือของอะไรนะ มือของผู้มีอำนาจ อำนาจอะไรอำนาจการเงิน อำนาจการเงินเขาก็เลยระบุได้ว่าเขาเขียนเรื่องแล้วก็เขียนแผนเขียนอะไรเนี่ย เดินตามนี้นะเดินตามนี้นะไอ้คนเรามันจะได้ไม่มาสนใจกับเรื่องที่เขาเรียกจะต้องมีการเขาเรียกรณรงค์และต่อต้านเพื่อ สงวนสิทธิและอาชีพของคนไทยเนี่ยจริงๆนะมันเป็นเรื่องที่ต้องสงวนสิทธิและอาชีพของคนไทยมันต้องมีไม่ใช่ว่าจะให้คนไทยเนี่ยกลายไปขุดไส้เดือนแล้ว ซึ่งถ้า2 ปีเนี่ยมันสำเร็จเสร็จสิ้นนะเบ็ดเสร็จนะสำเร็จความใคร่เรียบร้อยของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย คนไทยจะกลายเป็นขุดไส้เดือนกินแล้วนะ
อืม
ไม่ต้องมาเพาะปลูกไม่ต้องมาทำอะไรแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแผ่นดินนี้มันจะกลายเป็นอะไรนิคมอุตสาหกรรมหนักนะ เขามองรูปแบบตรงนี้ไว้เลยไอ้นี่คือนิคมอุตสาหกรรมหนักใช่ไหมเพราะว่าเขามองแล้วว่าเขาจะยิ่งใหญ่ในโครงสร้างของนิคมอุตสาหกรรมหนักโดยที่เขาไม่ได้มาสนใจหรอกว่าจะสร้างเขาเรียกว่าเป็นแน่นะและเป็นนิคมอุตสาหกรรมเพื่อการบริโภคเขาจะเอาเป็นเรื่องของการอุปโภคเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมเพราะว่าไอ้สิ่งตรงนี้มันเป็นเครื่องจักรกลที่สามารถที่จะส่งเขาเรียกแม้กระทั่งส่งไปเขาเรียกไปวิวัฒนาการของแผ่นดินจีนด้วยใช่ไหมเพื่อให้จีนบูรณาการเป็นไอ้โครงสร้างของเขาเรียกนิคมอุตสาหกรรมที่เป็น ผลิตไอ้สินค้า ประเภทว่าแปรรูปเป็นเรื่องของการบริโภคใช่ไหมมันเป็นเรื่องนี้นะแต่เขาเอาตรงนี้นะเอาประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรรู้ป่ะเป็นส้วมเลย แล้วเป็นสิ่งที่โสโครกสกปรกซกมกเลยแล้วถามว่าไอ้ตรงนี้ไงคือมันเขาเรียกว่าเขาหักเห เขาสามารถที่จะสร้าง สื่อแล้วก็สร้างข่าวทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่เขาไปมองว่าแรงงานมันก็ยังเป็นแรงงานพม่าแรงงานก็ยังเป็นอะไรสปป.ลาวและเขมรแต่มาแต่พอที่สุดเขาไม่ได้มองหรอกว่าไอ้แรงงานจีนเนี่ยมันกำลังจะคืบคลานและเข้ามาเพราะไอ้การที่มีนักธุรกิจจีนเนี่ยเข้ามาตั้งพูดง่ายๆตั้งหลักปักฐานเนี่ยตั้งแต่ธุรกิจ SME ขนาดย่อยขนาดกลางขนาดใหญ่และขนาดมหึมาเขามีแผนมาแล้ว ในเมื่อเขามีแผนอย่างนี้ก็แน่นอนว่า ทุกอย่างเนี่ยแล้วพรรคการเมืองก็มัวแต่จะไปแก้เกมแก้เกมคืออะไรก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าไปเขาเรียกไปแก้กฎหมาย เพราะจริงๆเรื่องการแก้กฎหมายเนี่ยผมบอกแล้วไม่ต้องไปแก้หรอก เรื่องกฎหมายที่ว่าทุกคนเนี่ยพยายามจะไปแก้ กฎหมายม.112เนี่ยผมบอกอย่าไปแก้เลยอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยเพราะตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ไอ้ควรที่จะแก้ไขและไอ้สิ่งที่มันฉุกเฉินแล้วมันเป็นเรื่องปัจจุบันที่มันกำลังจะถูกกลืนกินน่ะ ใช่ไหมเพราะพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็แน่นอนว่าเขาล้ม ฮ่องเต้มาแล้วอ่ะในเมื่อเขาล้มฮ่องเต้มาแล้วแล้วอะไรล่ะที่เขาจะล้มไม่ได้นะบนแผ่นดินนี้หรือคุณแซมว่าไง
อันนี้แหละ ผมคิดว่าถ้าจะเข้าใจคอมมิวนิสต์เนี่ยมันต้องเข้าใจจิ้งจกอะ <laughs> จิ้งจกมันเปลี่ยนสีได้
ก็ใช่ ก็ใช่ก็นี่ไงเขาเรียกจิ้งจกมันเปลี่ยนสีแล้วคนไทยเนี่ยไม่ต่างอะไรกับจิ้งจกจิ้งเหลนนะ
จิ้งจกมันเปลี่ยนสีได้ตามสถานการณ์
คือพยายามเปลี่ยนสีแล้วก็ไปเลียนแบบแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาเรียก ยอมไปแล้วพอที่สุดก็ยอมยอมยอมจนกลายเป็นอะไรนี่นะเขาทำให้เป็นขอทานตั้งแต่เริ่มใช้รัฐสวัสดิการทุกคนก็คิดว่าโอ้หลักการตรงนี้ของทักษิณดีอะไรดีแต่พอที่สุดเห็นไหม แล้วตอนนี้ไอ้โครงสร้างของการเงินสงครามทางการเงินเนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเขาก็จะดึงทักษิณมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ทักษิณจึงพูดได้นะว่าต่อไปเนี้ยเขาจะกลับประเทศไทยเขาจะกลับยั่วไปนู่นไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ ไอ้พวกทั้งพรรคการเมืองพวกไอ้พรรครัฐบาลเลยไอ้พวกเชียร์ก็เรียกไอ้เชียร์เหลืองเชียร์สลิ่มอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่เลยเพราะจริงๆนะตรงนี้นะบอกได้เลยว่าพวกคุณนะรู้ไม่จริงในเมื่อคุณรู้ไม่จริงเนี่ยไอ้การรณรงค์ทั้งหลายแหล่ที่คุณจะคิดไปแก้อะไรพวกเนี้ยแล้วไปปกป้องเนี่ยจริงๆเนี่ย กฎหมายที่เป็นเกี่ยวกับโครงสร้างที่มันแบบว่าที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมประเพณีดั้งเดิมไม่ต้องไปแก้เขาหรอกไม่ต้องไปแก้เพราะไอ้ตัวพวกนี้ต่างหากล่ะที่มัน เอากฎหมายตรงนี้แหละเอากฎหมายตรงนี้แหละเอาไปอะไร เอาเป็นตัวเขาเรียกไปทำลายฝ่ายตรงข้าม แล้วถามว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนมันไม่รู้แล้วมันก็รู้นี่เพราะมันรู้แล้วมึงก็เดินตามตรงนี้แทนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไกลนั่นคืออย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีความคิดความอ่านดีอะไรดีแต่ที่สุดแล้วก็ไปเดินเกมประเภทว่าจะต้องไปแก้กฎหมาย ใช่ไหมแก้กฎหมายตรงนี้เพราะจริงๆกฎหมาย112ไม่ต้องไปแก้เขาหรอก เพราะมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมจริงๆมันเป็นความสวยงามมันไม่ต้องไปนั่นหรอกเพราะตรงเนี้ยพอที่สุดแล้วเขาปรับสภาพของเขาได้เองไม่ต้องไปแก้ ไม่ต้องไปแก้มันอยู่ที่ไอ้นี่ไงไอ้ขุนทั้งหลายแหละไอ้ขุนตรงเนี้ยมันคือพวกอำมาตย์ พวกอำมาตย์พวกคหบดีพวกไอ้นี่ต่างๆไอ้พวกนี้มันพยายามอะไรรู้ว่ามันพยายามเอาไอ้สิ่งตรงนี้ไปปราม แล้วพอที่สุดแล้วทุกคนก็บอกโอ้มันปัญหาเกิดตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาไม่ได้เกิดตรงนี้ปัญหาที่ พวกคุณเน่ะเป็นพรรคการเมืองถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านไม่มีคุณต้องเขาเรียกบูรณาการให้อะไรหรือว่าให้ประเทศไทยเนี่ย มันมีศักยภาพไม่ใช่ ไปมองเรื่องต้องไปแก้กฎหมายไปอะไรตรงนั้นมันไม่ใช่หรอกถึงแก้กฎหมายได้ถามว่าจะแก้ทำไมอ่ะ ไปแก้ทำไมเอาคุณแซมไปแก้ทำไมอ่ะไม่ต้องไปแก้ ไม่ต้องไปแก้เพราะวิวัฒนาการเนี่ยมันอะไรรู้ว่ามันมาจนถึงณปัจจุบันนะ แล้วมันก็เป็นโครงสร้างตรงนี้แล้วพอดีจังหวะ กับจีนนะมันกำลังแผ่อิทธิพลของเขาเรียกว่าเส้นทางของคอมมูนคือคอมมิวนิสต์ จีนมันก็เลยเสียบเข้ามาในลักษณะนี้เพราะจีนมันทำสำเร็จมาแล้วเรื่องการเขาเรียกว่าล้ม จักรพรรดิล้มฮ่องเต้ มันไอ้นี่แล้วเพราะมันมีผลบริบูรณ์และผลสำเร็จตรงนี้แล้วมาถึงตรงนี้มันก็ขับเคลื่อนตรงนี้เข้ามาแล้วพอที่สุดมาเจอกลุ่มก้อนในลักษณะก็เรียกว่า มองไม่ลึกมองไม่ออกแล้วมองแบบไม่เข้าใจ พอมองไม่เข้าใจมันก็เลยกลายเป็นว่าณปัจจุบันเห็นไหมจีนมันก็บอกมันก็ไม่ได้ปกป้องนะไม่ได้ไอ้พวกที่จะไปเขาเรียกว่ามาหลอกลวงตั้งเป็นแก๊งก้อนเหมือนไอ้ตู้ห่าวหรือสารพัดเนี่ยมันก็บอกว่า มันไม่ใช่คนของพวกมันไม่ใช่ของอะไรแต่จริงๆถามว่ารู้มันก็รู้ มันปล่อยว่าอะไรรู้ป่ะของกูมันก็เสรี ถึงแม้ว่าอยู่ภายใต้ลักษณะคอมมูนอ่ะแต่ก็ยังให้มีการเขาเรียกแบ่งได้แบ่งความชอบความชังแบ่งอะไรได้เหมือนหลักการของประชาธิปไตยเป๊ะๆแต่จริงๆไม่ใช่ไง ไม่ใช่ไอ้นี่คือสมคบคิดแบบสมร่วมคิดนะไอ้นี่เขาเรียกสมร่วมคิดใช่ไหมทำเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นเขาเรียกว่าเอ้ยกูก็ ไม่ได้มีจิตใจในลักษณะเป็นเผด็จการแต่บอกได้เลยมันโคตร โคตรของโคตรหลักการไม้เลื้อยที่จะเลื้อยไปทำให้ทุกที่เนี่ยมันเกิดแหล่งเสื่อมโทรม มองประเทศไทยเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมแล้ว เพราะอนาคตเนี่ยประเทศไทยมันจะกลายเป็นอะไรรู้ป่ะเขาเรียกว่า แหล่งผลิตเขาเรียก อุตสาหกรรมที่หนักที่สุด เพราะเขาต้องการขยายอำนาจในจุดๆเนี่ย อันนี้ไอ้ที่มันติดอยู่มันติดอะไรแล้วป่ะคุณแซม มันติดตรงที่ค่าเงินของหยวนเนี่ยมันไม่เสถียรมันไม่สามารถที่จะไปอะไรหรือว่าเขาเรียกแข่งกับ US ดอลลาร์ได้หรือแม้กระทั่งไปแข่งกับยูโรใช่ไหม ในเมื่อมันเป็นในลักษณะนี้เขาก็ต้องพยายามเนี่ยทำยังไงเขาจะต้องขับเคลื่อนในสิ่งนี้เขาเรียกว่าอย่างน้อยในเอเชียทั้งเอเชียเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ก็เรียกอิทธิพลของเงินหยวนจีนใช่ไหมเขาเองเนี่ยในเฉพาะเอเชียเนี่ย จีนก็ยังไม่สามารถทำได้ เอาง่ายๆแค่นี้แหละ คุณชายเห็นไหมแค่ในเอเชียเพราะเอเชียเนี่ยมันเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ ใช่ไหมเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดนะจริงๆเนี่ยทวีปเอเชียเนี่ยใหญ่ที่สุดแต่ถามว่าแค่นี้เขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ ใช่ไหม ถามว่าจะไปกลืนกินเอเชียทั้งระบบเนี่ยถามว่าทำได้ไหมล่ะแต่นู่นกระโดดข้ามไปแอฟริกานู่นซึ่งมันอยู่กันคนละโซนกับเอเชียได้ซ้ำไปสร้างภาพในนู้นน่ะใช่ไหมไปสร้างภาพว่าคน แอฟริกาเนี่ยโอ้สามารถพูดจีนได้อะไรได้บทไอ้ภาพอย่างนี้ใครก็ไปเจาะ ไปทำมีเดียทำในโครงสร้างของข่าวสารใครเขาก็ทำได้ ใครเขาก็ทำได้ ปะโถทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ ใช่ไหมไปฝึกไปอะไรพวกนี้ไปเขาเรียกกันมันเหมือนเนี่ยไปเพาะเขาเรียกไปเพาะให้ไอ้พวกนี้เขาเรียกโตอยู่ในตะกร้าก่อนสามารถพูดจีนได้อะไรได้สามารถใช้ขนบธรรมเนียมประเพณีคือมึงโตแต่ในตะกร้าแต่โดยรวมแล้วถ้าเป็นทั้งแผ่นดินของแอฟริกาใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ไอ้สิ่งพวกนี้บอกได้เลยก็เรียกมันหลอกแค่คนก็เรียกไอ้คนที่ไม่เข้าใจอ่ะมันก็หลอกได้อ่ะใช่ไหมเหมือนมาพวกเอาภาพมาลงว่าโอ้ยตอนนี้แอฟริกาเนี่ยเขาพูดจีนกันแล้วนะเขาพูดจีนก็สามารถร้องเพลงได้จำเซงลี่โฮโฮอะไรสารพัดแต่จริงๆเนี่ยมันเขาเรียกเขาไปเพาะพันธุ์เหมือนถั่วงอก เขาเรียกว่าเพาะพันธุ์อยู่ในตะกร้าแค่นั้นเองไอ้ที่มัน ทั้งทวีปแอฟริกาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า จีนขนาดเอเชียยังทำไม่ได้เลย ใช่ไหม ขนาดเอเชียยังทำไม่ได้เอาง่ายๆในอาเซียนก็ยังทำไม่ได้อะ ที่จะคืบคลานเอาไอ้สิ่งพวกนี้เพื่อที่จะเอาไอ้ตัวเงินหยวนเนี่ยก็เรียกไปมีอำนาจ นะเพราะอะไรเพราะแผนภูมิหรือ drawing ทั้งหลายแหล่หรือโครงสร้างของการศึกษาเนี่ย จีนโดยเฉพาะสังคมจีนก็ยังศรัทธาในอะไร ภาคเขาเรียกว่าคาบการเรียนของอะไรตะวันตก คนจีนส่วนมากเนี่ย ถ้ามีการศึกษาที่จบมาจากอะไรจากอเมริกาจากอังกฤษจากอะไรเนี่ยเขายังเชื่อตรงนั้นนะคุณแชร์ว่าใช่ป่ะ เขาก็ยังไปศรัทธาในหลักการศึกษาจาก ตะวันตกใช่ไหมในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยตัวเขาเองเนี่ยไอ้แค่ตรงนี้เขายังไม่นั่นแต่ ตรงนี้เลยผมถึงได้ให้คุณแซมเนี่ยเพราะว่าคุณแซมเนี่ยจำเรื่องกรคำว่าไทยเนี่ย ไทยต้องเป็นไทยโดยไม่มียอยักษ์เนี่ยไอ้ตรงนี้สำคัญ เพราะเขาเป็นอดีตราชบัณฑิตด้วย นะเขาเขียนกรมาผมบอกว่าสุดยอดแต่ตอนนี้มันกำลังกลับหัวกลับหางกันแหละ มันกลับหัวกลับหางเพราะอะไรเพราะว่าไทยดันเสือกมียอยักษ์ เนี่ยมันยอยักษ์อ่ะ คือพูดง่ายๆมันยักษ์ไปหมดอ่ะ โดนเขายักษ์โดนเขากินเพราะยักษ์เนี่ยมันกินเนี่ย ใช่ไหมไทยถึงโดนกินเนี่ยโดนกินไปทั่วตอนนี้ พูดง่ายๆว่าในเขต จังหวัดใหญ่ๆโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจนะ จะโดน ก็เรียกธุรกิจจีนเนี่ยมันกลืนเข้ามาหมดแล้ว นี่คือที่มันเป็นเมืองใหญ่ๆแล้วตอนนี้มันก็จะขยายออกไปในก็เรียกกันจังหวัดเล็กๆแล้วรองลงมาก็พวกอำเภอพวกอะไรพวกนี้ ไอ้นี่มันเป็นแผนปูพรมอยู่แล้วที่ทำยังไงเขาจะกลืนแล้วทำไมประยุทธ์จริงๆเขาประกาศเอาไว้อะไร20 ปี แผนของเขาใน20 ปีแต่ตอนนี้เขาบอกว่าอะไรแล้วเขาก็เป็นอีก2 ปี <laughs> เขาก็จะส่งมอบไปอีก2 ปีนะส่งมอบ จะส่งมอบแผ่นดินเนี่ยใช่ไหม เราพูดอย่างนี้เราพูดบอกอ๋อ ถามว่าจริงหรือเปล่าล่ะ <laughs> เขากล้ามาช้อนมาเล่นเรื่องพวกนี้หรือเปล่าเขาก็ไม่กล้าเพราะอะไรเพราะมันมีแผนภูมิเห็นชัดนะ แผนภูมิมันเห็นชัดนะแล้วกรณีที่ชูวิทย์มาตีเนี่ยผมบอกว่าชูวิทย์เขาก็เล่นทางการเมือง เขาไม่ได้อะไรเขาเล่นทางการเมืองผมบอกได้เลยเล่นทางการเมืองแล้วยิ่งชูวิทย์โผล่มาเท่าไหร่แหลมมาเท่าไหร่ผมบอกได้เลยไอ้พรรคอะไรรู้ป่ะรวมไทยสร้างชาติมันกำลังจะเรียบร้อยอ่ะ มันก็จะกำลังเรียบร้อยเพราะ ชูวิทย์เขามีแบ็คใครล่ะใช่ไหมเขามีแบ็คจากใครเขามีอะไรเขาถึงเป็นหมูที่ไม่กลัวน้ำร้อน เขาเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนเขาสามารถที่จะกล้าที่จะยืนยันว่าความปลอดภัยให้คนอะไรนะคนสิงคโปร์ที่เป็นคนจ่ายเงินให้กับตำรวจ ที่มาไถ เงิน 27,000 เนี่ยเห็นไหมนี่คืออะไร ชูวิทย์เขาเดินเกมการเมืองอยู่นะ <laughs> นี่คือเกมการเมืองเราถามว่าเกมการเมืองนี่มันไปมีบทบาทที่ทำให้อะไร ทำให้ไทยอะไรแล้วอะรวมไทยสร้างชาติเนี่ย กำลังหมดสภาพ เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าไอ้นี่คือปฏิกิริยาที่ชัดเจนไง ที่ชัดเจนเพราะว่ามันอยู่กับเหตุการณ์ของ อะไรรู้ป่ะหัวหน้ารัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลประยุทธ์ ทั้งนั้นแหละด่ามาในเมื่อ คนทำผิดกูก็ยังเอากอดเอาไว้ในอ้อมโกอดอ้อมอกของกูอ่ะใช่ไหมไอ้เรื่องอธิบดีอะไรไอ้กรมอุทยานกูก็เลยแทนที่กูจะนั่นนะกูก็จะพิจารณาแล้วมีการสอบสวนเรื่องอะไรแม่งกูเอากอดเอาไว้เลย แล้วถามว่าใครจะไปแตะไอ้ตรงนี้นะมันชัดไงแต่นี้ไอ้ถึงได้บอกไงว่าไอ้การที่จะไปแก้ไขไอ้กฎหมายที่มันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอย่าเพิ่งไปแก้เลย แก้กันเรื่องไอ้นี่แหละแก้กันเรื่องไอ้จุดที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนี่แหละว่าการเขาเรียกขับเคลื่อนแล้วก็ อย่าให้เนี่ยเขาเรียกจีนเนี่ยมากลืนกินแผ่นดินไทยเพราะไอ้นี้อิทธิพลจีนนี่แหละมันเข้ามากลืนกินแผ่นดินไทยมันถึงมีเรื่องของทำให้เขาเรียกว่าสร้างกระแส ใช่ไหมสร้างกระแสแล้วคนก็ไปคิดว่าอู้แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็บอกพยายามที่จะต้องไปแก้ม.112 ว่าจริงๆไม่ต้องไปแก้ ให้เป็นความสวยงามไป ให้ม.112 เป็นความสวยงามไปให้เป็นประเพณีไปไม่เป็นไรเพราะว่าคุณต้องขับเคลื่อนในสิ่งตรงนี้ให้ได้ไง คุณต้องทำตรงนี้ให้ได้เพราะว่าไอ้จริงๆในอิทธิพลของจีนมันเข้ามาตั้งแต่ปี18แล้วมันยิ่งมาเขาเรียกว่ายิ่งมันมาวางแผนในการคิดที่จะดึงทักษิณมาอะไรรู้ป่ะมาฟอก เขาเรียกมาฟอกสกุลเงินที่มันตกต่ำไงที่เขาเรียกว่าที่ในทุนที่เป็นเศรษฐีไทยที่เขาเรียกเก็บเอาไว้เพื่อจะนำไปเทรดในตลาดการค้าสากลมันเป็นเรื่องนี้นะ มันต้องตรงนี้มันต้องตรงนี้จุดสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม บอกได้เลยการเงินเนี่ยมันถึงสำคัญแต่มันไม่ใช่ว่า เขาเอาเรื่องตรงนั้นตรงนี้มาแล้วเราก็มาสับสน เราต้องวิวัฒนาการค่อยๆเคลียร์หน้าตักแล้วเคลียร์พื้นที่โดยเฉพาะเคลียร์แรงงานทั้งหลายแหล่เนี่ยจริงๆถ้าไม่ใช่แรงงานนะไม่ใช่แรงงานไทยนะจะเป็นพม่าเป็นลาวเป็นเขมรนะค่อยๆขับเขาออกไป ระบายเขาออกไปแล้วเอาแรงงานไทยเข้ามาแล้วก็มาไอ้นี่ไงเพราะว่าตรงนี้มันต้องต่อสู้กันเรื่องเขาเรียกเรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องของผลผลิตเรื่องของแรงงานไทยเนี่ยมันชัดเจนใช่ไหมไม่ใช่เอาคนโอ้โหบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้ที่เป็นไอ้เจ้ากระทรวงแรงงานนะไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้รู้อะไรเลยนะโอเคเขามาเตือนแล้วเดี๋ยวว่ากันต่อในคลิปที่38โอเคนะครับ
โอเคโอเค